คุณเคยไหมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าความจริงตรงหน้าไม่ใช่อย่างที่คิด เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความรู้สึกที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนที่ทุกอย่างจะพาไปสู่เงามืดความทรงจำ และร่างเงาที่เหมือนกับตัวเอง เธอจะเลือกเชื่อแสงสว่างที่อบอุ่นหรือเสียงกระซิบลึกลับจากความมืด และใครกันแน่คือคนรักที่แท้จริง ติดตามไปพร้อมกันเพราะตอนจบของเรื่องนี้ จะทำให้คุณไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้อีกทีคือฉันมันไปแล้ว ฉันยืนอยู่ท่ามกลางถนนที่เงียบสงัด มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟริมทาง ลมกลางคืนพัดเอื่อยๆจนผิวกายขนลุก เสียงใบไม้เสียดสีกันดังก้องราวกับกระซิบข้างหู หัวใจของฉันเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ เหมือนร่างกายกำลังพาเดินไปเองโดยไม่ถามความสมัครใจ ทุกย่างก้าวหนักอึ้ง แต่กลับแฝงความหวังที่ฉันไม่เข้าใจ สายตาพร่ามัวเหมือนน้ำตากำลังเอ่อ กลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิจากบ้านเก่าริมทางโชยมา ทำให้ความทรงจำเก่าๆตีกลับเข้ามาในหัว ภาพรอยยิ้มของเขาชัดเจนยิ่งกว่าความจริงตรงหน้า ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่กลับได้ยินเพียงเสียงก้องของความว่างเปล่าในอก ทุกอย่างรอบตัวนิ่งเกินไป จนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอคำตอบ แล้วทันใดนั้น แสงไฟริมถนนก็กระพริบวูบไหว เงาของฉันทอดยาวบิดเบี้ยว เหมือนกำลังจะหลุดออกจากร่าง เสียงก้าวเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันหันกลับไปช้าๆ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น สิ่งที่ฉันเห็น ไม่ใช่เขาในแบบที่ฉันเคยจำได้ ร่างสูงที่ยืนอยู่กลางความมืด ดวงตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้ว่างเปล่า ไม่มีแม้แววแห่งความรัก มีเพียงความเย็นชาเหมือนคมมีดที่กรีดเข้ามาในใจ ริมฝีปากของเขาขยับ แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับไม่ใช่เสียงคุ้นเคย มันต่ำลึกและแหบพร่า เหมือนเสียงสะท้อนจากที่ไกลแสนไกล คำพูดเพียงไม่กี่คำ กลับทำให้ฉันเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ หัวใจฉันกระตุก เหมือนทุกหยาดเลือดหยุดไหลในร่าง ลมหายใจขาดห่วง ฉันอยากจะก้าวถอยหลัง แต่ขาแข็งทื่อไม่ขยับไปไหน รอบตัวเงียบสนิท เงียบจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังลั่น แสงไฟริมทางสลัวลงอีก โลกทั้งใบเหมือนหายใจไม่ออก กลิ่นควันบางอย่างลอยมากับลม แปลกและไม่คุ้นเคย มันฉุนและแผ่วคล้ายกลิ่นไฟที่ดับไม่สนิท ฉันเหลียวมองไปด้านหลังเขา เห็นเงาไหววูบเหมือนเปลวไฟกำลังลาม เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว แววตาคู่นั้นทิ่มแทงเข้ามา ทุกก้าวที่เขาเดินเข้ามา เหมือนกำแพงบางอย่างกำลังพังทลาย เสียงกระซิบดังขึ้นในหูฉัน ไม่ได้มาจากปากของเขา แต่มาจากรอบตัว มาจากความมืดที่โอบล้อมอยู่ทุกทิศทาง ฉันพยายามปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังชัด ไปเถอะไปจากตรงนี้ก่อนที่จะสายเกินไป หัวใจฉันสั่นระรัว ฉันไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใคร เงาตรงหน้าที่ครั้งหนึ่งคือคนที่ฉันรักที่สุด หรือเสียงลึกลับที่ดังก้องอยู่ในหัว มือของเขายกขึ้น ช้าๆแต่มั่นคง ปลายนิ้วของเขาเกือบจะแตะโดนแก้มฉัน ความเย็นเยียบแผ่ซ่านเข้ามา ราวกับถูกจับโดยเงามืดมากกว่ามนุษย์ และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันถึงได้เข้าใจ ว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว หัวใจฉันร่วงลงไปก้นเหวทันที ขาของฉันสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ แต่ก็ยังไม่อาจละสายตาจากเขาได้ ร่างตรงหน้านั้นดูทั้งคุ้นเคยและแปลกแยก เหมือนคนรักที่ฉันเคยโอบกอด แต่ก็เหมือนคนแปลกหน้าที่พร้อมจะทำร้ายฉันทุกเมื่อ เขายืนเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ขาดห้วงของฉัน ก้องสะท้อนอยู่ในความว่างเปล่า เงามืดเบื้องหลังเขาเริ่มก่อตัว บิดเบี้ยวเป็นรูปร่างประหลาด เหมือนเงานั้นไม่ใช่ของเขา แต่เป็นสิ่งอื่นที่กำลังควบคุมอยู่ ฉันก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียว พื้นถนนเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เสียงส้นเท้ากระทบดังสะท้อนในความเงียบ เขายกหัวขึ้นช้าๆ สายตาที่มองมาทำให้ฉันเย็นวาบไปทั้งร่าง มันไม่ใช่สายตาของคนที่ฉันเคยรัก แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเจ็บปวด ริมฝีปากเขาขยับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงออกมา กลับเป็นความเงียบที่กดทับ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจไปพร้อมกัน ทันใดนั้นฉันกลับได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของผู้หญิง มันดังก้องออกมาจากเงามืดที่ล้อมรอบเขาอยู่ ฉันยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นยังคงชัดเจน ราวกับมันไม่ได้ดังจากภายนอก แต่ดังขึ้นในหัวใจของฉันเอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เต็มไปด้วยการวิงวอนและการสูญเสีย เขาก้าวเข้ามาอีก แสงไฟริมถนนกระพริบถี่ สว่างและดับสว่างและดับ จนภาพตรงหน้าดูเหมือนหลุดออกจากความจริง ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปชั่วขณะ รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหายไปกลายเป็นความแข็งกระด้างเย็นชา ฉันหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา คืนวันที่เราหัวเราะด้วยกัน เสียงกระซิบสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน สัมผัสอบอุ่นยามมือเราเกี่ยวกันแน่น ทุกอย่างตีกลับเข้ามาเจ็บปวดราวกับมีดนับพันเล่มแทงทะลุหัวใจ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือฉัน เย็นเยียบจนร่างสั่นสะท้าน เหมือนความเย็นนั้นไหลเข้าสู่เส้นเลือด แผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ฉันพยายามสะบัดออก แต่ยิ่งดิ้นมือของเขายิ่งบีบแน่น เงามืดด้านหลังเริ่มกลืนกินแขนของเขา จนดูไม่ออกว่าเป็นเนื้อหนังหรือเพียงเงาที่จับต้องไม่ได้ โลกทั้งใบเหมือนถูกบีบอัดเข้าหากัน เสียงลมหัวใจและเสียงกรีดร้องผสมจนกลายเป็นเสียงเดียว ฉันตะโกนออกมา แต่เสียงของฉันกลับหายวับไปในความว่างเปล่า ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ เหลือเพียงฉันกับเงาที่แทรกซึมเข้ามาในคนที่ฉันรัก และในจังหวะที่ทุกสิ่งกำลังจะดับลง ฉันกลับได้ยินเสียงหนึ่งชัดเจนที่สุด เสียงของเขา เสียงที่อ่อนโยนเหมือนวันเก่าๆ อย่าปล่อยมือฉันไป อย่าปล่อยมือฉันไป เสียงนั้นอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นเสียงเมื่อครู่ มันเหมือนถูกกระซิบตรงเข้ามาในใจ เหมือนเสียงที่ฉันเคยฟังทุกคืนก่อนหลับ เสียงที่ทำให้ฉันมั่นใจว่าโลกใบนี้ยังมีที่ให้ฉันยืน มือของเขายังคงบีบแน่น เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูก แต่คำพูดนั้นกลับอบอุ่น ขัดแย้งกันราวกับโลกสองใบกำลังชนกันตรงหน้า ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขาอีกครั้ง ในห้วงลึกที่มืดมิด มีประกายเล็กๆวูบขึ้น เหมือนเปลวไฟที่ยังไม่ดับ มันคือประกายเดียวกันที่ฉันเคยเห็น ในวันที่เขาเอื้อมมือมาปาดน้ำตาของฉัน หัวใจฉันสั่นสะเทือน ทั้งเจ็บปวดทั้งโหยหา ฉันไม่รู้ว่าเสียงเมื่อครู่เป็นความจริง หรือเป็นเพียงเงามายาที่หลอกให้ฉันยังยึดติด แต่ร่างกายฉันกลับตอบสนองไปก่อน มืออีกข้างของฉันเอื้อมไปแตะบนมือเขา กอบกุมไว้แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป ทันทีที่สัมผัส แสงไฟริมทางก็กระพริบรัว เงามืดที่เคยบิดเบี้ยวเริ่มดิ้นรน เหมือนถูกขับไล่ด้วยบางสิ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แหลมคมจนเจ็บแปลบที่ขมับ ฉันกัดฟันอดทน ไม่ปล่อยมือจากเขา ร่างของเขาสั่นไหว เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น เส้นเลือดบนข้อมือปูดโปน เหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ริมฝีปากสั่นสะท้าน เขาพูดอะไรบางอย่างที่ฉันฟังไม่ชัด เป็นคำสั้นๆซ้ำไปซ้ำมา แต่ฉันจับได้เพียงคำเดียว ชื่อของฉัน โลกทั้งใบสั่นสะเทือน เหมือนพื้นถนนกำลังถล่มลง เสียงลมหมุนวนโหมกระหน่ำ ใบไม้ปลิวว่อนราวกับพายุ แสงสลัวกลายเป็นประกายสว่างวาบ ทุกอย่างบีบอัดจนฉันแทบจะขาดใจ แล้วทันใดนั้น เขาก็กระชากฉันเข้ามากอด แน่นจนเหมือนเราจะกลายเป็นร่างเดียวกัน ความเย็นหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่เอ่อล้น อบอุ่นเหมือนวันแรกที่ฉันตกหลุมรักเขา แต่เพียงเสี้ยววินาที ความอบอุ่นนั้นก็พลันหายไป ร่างในอ้อมแขนเริ่มโปร่งแสง เงามืดที่ดิ้นรนเมื่อครู่ กลับแทรกเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้มันกลืนกินเร็วกว่าที่ฉันทันตั้งตัว ฉันกรีดร้อง น้ำตาไหลพราก มือทั้งสองกุมเขาไว้แน่น แต่ยิ่งกุมร่างของเขายิ่งเลือนหาย เขามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ปนความเจ็บปวดที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ ให้อภัยฉัน เสียงนั้นแตกสลาย เหมือนกำลังลอยหายไปกับสายลม และในวินาทีถัดมา ร่างของเขาก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงความว่างเปล่า กับฉันที่ยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางเงามืดที่ยังคงโอบล้อมไม่ห่าง หัวใจฉันราวกับแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ แต่สายสัมพันธ์นั้น กลับยังคงผูกพันอยู่ในความว่างเปล่าที่ไม่อาจมองเห็น หัวใจฉันราวกับแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆแต่สายสัมพันธ์นั้นกลับยังคงผูกพันอยู่ในความว่างเปล่าที่ไม่อาจมองเห็นร่างกายฉันทรุดฮวบลงกับพื้นถนนที่เย็นเยียบเสียงหัวใจเต้นแรงยังดังก้องในอกแต่รอบตัวกลับเงียบสงัดเงียบจนแม้แต่เสียงลมก็หายไปโลกทั้งใบเหมือนถูกปิดทับด้วยม่านหนาทึบเหลือเพียงฉันคนเดียวที่ยังหายใจอยู่ในที่ว่างเปล่าฉันเอื้อมมือไปข้างหน้าหวังจะคว้าอะไรสักอย่างแต่กลับเจอเพียงอากาศว่างเปล่าที่ไร้การตอบสนองฝ่ามือสั่นไหวและเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อและน้ำตาทุกครั้งที่กระพริบตาภาพรอยยิ้มของเขาก็ฉายขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกำลังเย้ยหยันฉันเหมือนจะบอกว่าฉันไม่มีวันหนีจากความทรงจำนั้นได้พื้นถนนเริ่มสั่นสะเทือนเสียงแตกดังลั่นเหมือนหินแหลกรอยร้าวสีดำกระจายออกไปทั่วเหมือนผิวโลกกำลังถูกฉีกขาดจากข้างในฉันพยายามลุกขึ้นยืนแต่ขาทั้งสองกลับอ่อนแรงเกินจะพยุงร่างกายสายตาพร่ามัวด้วยน้ำตาและแสงแปลกประหลาดที่แผ่ซ่านออกจากรอยร้าวจากรอยแยกนั้นเงามืดค่อยๆไหลทะลักออกมาบิดเบี้ยวเหมือนควันพิษแต่หนืดและหนักเหมือนน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านกลิ่นเหม็นไม่โชยขึ้นมาแทงเข้าจมูกจนฉันต้องยกมือขึ้นปิดปากร่างกายสั่นสะท้านด้วยแรงสะอื้นที่กลั้นไม่อยู่และในความมืดที่เอ่อท่วมขึ้นมาฉันได้ยินเสียงเขาอีกครั้งเสียงเรียกชื่อฉันชัดเจนไม่ใช่เสียงแตกพร่าหรือก้องกังวานเหมือนก่อนหน้าแต่เป็นเสียงธรรมดาธรรมดาเสียงที่ฉันเคยได้ยินในทุกเช้าเมื่อเขายังอยู่หัวใจฉันกระตุกแรงจนแทบหยุดเต้นฉันกวาดสายตามองหาต้นเสียงแต่ไม่เห็นใครมีเพียงเงามืดที่ล้อมรอบกำลังพุ่งเข้าหาฉันราวกับทะเลคลื่นใหญ่ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออกมาริมฝีปากขยับได้เพียงเบาๆอยู่ที่ไหนช่วยฉันด้วยทันใดนั้นแสงสีขาวสว่างจ้าก็พุ่งวาบออกมาจากอกของฉันเองแรงกระแทกทำให้เงามืดที่กำลังจะกลืนกินต้องถอยห่างเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทางไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นเสียงนับร้อยนับพันร้องโหยหวนเหมือนถูกเผาไหม้ฉันก้มลงมองตัวเองเห็นแสงนั้นส่องลอดออกจากผิวหนังอุ่นร้อนแต่ไม่เจ็บปวดกลับทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยในชั่วขณะเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังโอบอุ้มไว้แต่ในขณะเดียวกันเสียงของเขาก็ดังขึ้นชัดเจนใกล้เสียจนเหมือนยืนอยู่ตรงข้างหูฉันอย่าเชื่อมันอย่าปล่อยให้มันเอาเธอไปฉันชะงักหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะคำพูดนั้นทำให้ฉันลังเลเพราะสิ่งที่โอบรัดฉันตอนนี้ไม่ใช่ความมืดแต่เป็นแสงอุ่นที่เหมือนจะช่วยฉันให้รอดพ้นฉันเริ่มไม่แน่ใจ สิ่งที่จับฉันไว้ตอนนี้คือความรอดจริงๆ หรือเป็นอีกกับดักหนึ่งที่รอจะกลืนกินหัวใจของฉันจนหมดสิ้น ฉันเริ่มไม่แน่ใจ สิ่งที่จับฉันไว้ตอนนี้คือความรอดจริงๆ หรือเป็นอีกกับดักหนึ่งที่รอจะกลืนกินหัวใจของฉันจนหมดสิ้น แสงสีขาวยังส่องสว่างออกมาจากร่างฉัน แต่สายตากลับพร่ามัว ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนช้าๆเหมือนโลกทั้งใบกำลังสูญเสียแกนกลาง เสียงหัวใจฉันดังรัวเร็วขึ้น ผสมกับเสียงกระซิบของเขาที่แทรกเข้ามาไม่หยุด เสียงที่บางครั้งอ่อนโยนเหมือนคนรัก แต่บางครั้งก็แฝงความเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า เธอเชื่อฉันสิ ปล่อยให้แสงนั้นดับไป อยู่กับฉัน ฉันกัดฟันแน่น ร่างกายสั่นสะท้านเพราะความกลัว ฉันรู้ว่าถ้าปล่อยให้ความลังเลครอบงำ ฉันจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับเงามืดที่ยังวงเวียนรอบๆ ฉันหลับตา พยายามจดจำสัมผัสของเขาในวันที่ยังเป็นเขาคนเดิม วันที่มือเขาอุ่น วันที่สายตาเขาเต็มไปด้วยความหวังและความรัก เสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในหัว ภาพของเรานั่งเคียงข้างกันในยามเย็น ทั้งหมดนั้นไหลย้อนกลับมาเหมือนสายน้ำ ท่วมท้นจนฉันหายใจติดขัด น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่ปิดสนิท มันร้อนเผาไหลอาบแก้ม และในจังหวะนั้นเอง ฉันก็ตัดสินใจบีบมือของตัวเองแน่น เหมือนยึดเหนี่ยวกับบางสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในโลกใบนี้ แสงสีขาวพุ่งแรงขึ้นทันที เปล่งประกายราวกับเปลวเพลิงที่พร้อมเผาผลาญทุกเงามืด เสียงกรีดร้องรอบตัวดังระเบิดออกมา เงาดำแตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย กระเด็นกระดอนหายไปในอากาศราวกับควันถูกลมพัด ฉันลืมตาขึ้น เห็นเพียงความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ เหมือนฉันถูกยกออกจากโลกที่คุ้นเคย ลอยอยู่ในช่องว่างอันมืดมิด แต่แสงที่ส่องออกมาจากร่างฉันยังคงอยู่ และในความว่างนั้น ฉันเห็นเขา เขายืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เงามืดไม่ใช่ภาพบิดเบี้ยว แต่เป็นเขาในแบบที่ฉันจำได้ชัดเจนที่สุด ดวงตาอบอุ่นริมฝีปากที่ยิ้มอย่างเศร้าๆ ใบหน้าที่ฉันเฝ้าฝันถึงทุกคืน เธอทำได้แล้ว เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องกังวาน เหมือนก้องสะท้อนในหัวใจมากกว่าหู ฉันอยากพุ่งเข้าไปกอด อยากเอื้อมมือสัมผัสให้แน่ใจว่าเขายังอยู่ แต่เท้าของฉันกลับก้าวไม่ออก ร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยความลังเลที่ยังไม่มอด ฉันกลัวว่านี่อาจเป็นเพียงภาพลวงตาอีกครั้ง กลัวว่าถ้าฉันเอื้อมมือไป เขาจะหายวับไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เขายื่นมือออกมาหาฉัน ช้าๆอ่อนโยน ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยเหมือนกำลังใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ สายตาเขามีทั้งความหวังความเจ็บปวดและความรัก ทุกอย่างผสมปนเปกันจนฉันแทบจะทนไม่ไหว ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก น้ำตาไหลพรากอีกครั้ง และในที่สุด ฉันก็ค่อยๆยกมือขึ้น เอื้อมไปหามือของเขา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เสียจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้อง แต่ก่อนที่ปลายนิ้วของเราจะสัมผัสกัน แสงรอบตัวก็สั่นไหวรุนแรง เหมือนใครบางคนกำลังฉีกความจริงออกจากกันอีกครั้ง เงามืดที่แตกสลายเมื่อครู่ ค่อยๆก่อตัวใหม่จากความว่างเปล่า หนาทึบมืดสนิท และแผ่ขยายเร็วกว่าที่ฉันเคยเห็น มือของเขายังยื่นมาหาฉัน แต่แววตาเปลี่ยนไปเป็นความหวาดกลัว เขาเอ่ยเสียงสั่น อย่าหันหลังกลับ ไม่ว่าเธอจะเห็นอะไร อย่าหันหลังกลับ ไม่ว่าเธอจะเห็นอะไร คำเตือนนั้นดังสะท้อนอยู่ในใจฉัน แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบแตกออก ยิ่งเขาพูดเช่นนั้นความอยากรู้อยากเห็นก็ยิ่งกัดกิน เหมือนมีมือมืดลากสายตาของฉันให้เหลียวไปข้างหลัง ร่างกายสั่นสะท้าน กล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งเกร็ง ฉันพยายามฝืนยืนอยู่กับที่ แต่แรงบางอย่างบังคับให้ฉันค่อยๆหันหน้าไปช้าๆ ทุกวินาทีช่างทรมาน เหมือนก้าวเท้าเข้าไปในเหวลึกที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่เบื้องล่าง และเมื่อสายตาของฉันสบกับสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง หัวใจก็หยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ร่างของฉันเองกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ซีดเผือดดวงตากลวงโบ ไร้แววชีวิตเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ ริมฝีปากแห้งแตกแต่ขยับช้าๆ เสียงแหบพร่าหลุดรอดออกมา ทำไมเธอถึงยังอยู่ที่นี่ เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ขาไร้เรี่ยวแรงจนแทบล้มลง ฉันพยายามหันกลับไปหาเขา หวังว่าเขาจะอธิบายสิ่งที่เห็น แต่เขากลับส่ายหัวช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เงามืดรอบตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ มันคืบคลานเข้ามาเหมือนน้ำดำที่ล้นจากบ่อ ร่างอีกคนที่เหมือนฉันก้าวออกจากความมืด ดวงตากลวงโบคู่นั้นจับจ้องฉันไม่ละ ทุกก้าวที่มันเดินเข้ามา รอยยิ้มบิดเบี้ยวก็ปรากฏชัดขึ้นทีละน้อย เสียงกรีดร้องก้องสะท้อนจากทุกทิศทาง ฉันยกมือปิดหูแต่ไม่ช่วยอะไร เสียงนั้นดังอยู่ข้างใน ดังอยู่ในเลือด ดังอยู่ในหัวใจ ฉันได้ยินเสียงเขาตะโกน อย่ามองมัน อย่าฟังมัน แต่สายตาของฉันกลับถูกตรึงแน่น ไม่อาจละไปจากร่างที่เหมือนฉันคนนั้นได้ มันยื่นมือมาหา ฝ่ามือซีดขาวนิ้วเรียวยาวบิดเบี้ยว สัมผัสเพียงแค่ลมผ่านก็ทำให้ผิวหนังฉันขนลุก ริมฝีปากมันขยับอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอคือฉันและฉันคือเธอ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ภาพตรงหน้าพล่ามัว ทุกอย่างหมุนวนเหมือนโลกกำลังแตกสลาย ฉันหอบหายใจราวกับถูกกักขังในห้องไร้อากาศ มือไม้สั่นไหวคว้าหาสิ่งใดมาฉุดรั้งให้มั่นคง แต่กลับเจอเพียงความว่างเปล่า แล้วจู่ๆมือที่อบอุ่นก็คว้าข้อมือฉันไว้แน่น ฉันหันกลับไปเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น สายตาจริงจังและหนักแน่นยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ฟังฉันอย่าเชื่อมัน เธอคือเธอไม่ใช่มัน เสียงของเขาดังก้องราวกับคำสาบาน มือที่จับฉันไว้สั่นไหวแต่แน่นหนา แรงบีบเหมือนจะถ่ายทอดทุกความจริงเข้าสู่ร่างฉัน น้ำตาฉันเอ่อขึ้นจนพร่ามองหน้าเขาไม่ชัด แต่หัวใจกลับอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด ร่างที่เหมือนฉันหยุดชะงัก เงามืดรอบตัวสั่นไหว เหมือนมันโกรธแค้นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ มันกรีดร้องเสียงแหลมแสบหู ก่อนจะพุ่งเข้าหาฉันด้วยความเร็วที่ไม่ทันตั้งตัว ฉันหลับตาแน่น เตรียมใจรับความมืดที่จะกลืนกิน แต่ทันใดนั้น ร่างฉันกลับถูกดึงเข้าไปในอ้อมกอดของเขา แน่นหนามั่นคงและอุ่นจนฉันน้ำตาไหลพราก แล้วทุกสิ่งรอบตัวก็แตกสลาย เหมือนเศษกระจกนับพันชิ้นหลุดออกจากกรอบเดียวกัน แสงสว่างวาบจนตาพร่า เสียงเงียบงันลงในเสี้ยววินาที เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันกับเขาเต้นประสานกันในความเงียบที่ลึกที่สุด และเมื่อฉันค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นคือท้องฟ้าสีแดงฉาน กว้างใหญ่จนไร้ขอบเขต ใต้เท้ามีเพียงผืนดินแห้งแตกระแหง และเขายืนเคียงข้างฉัน สายตาจ้องตรงไปข้างหน้า ราวกับรู้ว่าทางเดินที่เหลือยังยาวไกลกว่าที่ฉันเคยคิดฝันเอาไว้ ท้องฟ้าสีแดงฉานค่อยๆจางลง กลายเป็นแสงอุ่นละมุนที่โอบคลุมผืนดินแตกระแหง ลมอ่อนพัดผ่านใบหน้า พาเอาความว่างเปล่าที่เคยกดทับให้เบาบางลง ฉันหันไปมองเขา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยเหน็ดเหนื่อย แต่ยังมีรอยยิ้มบางๆซ่อนอยู่ รอยยิ้มที่ฉันเคยคิดว่าจะไม่มีวันได้เห็นอีก เขายื่นมือมาให้ สายตาแน่วแน่เต็มไปด้วยความจริงใจ เราไปกันเถอะ ฉันลังเลเพียงชั่ววินาที แล้วจึงวางมือของฉันลงบนมือเขา อุ่นมั่นคงเหมือนเมื่อวันวาน และต่างจากเงามืดที่เพิ่งผ่านมาอย่างสิ้นเชิง เสียงกรีดร้องที่เคยดังสะท้อนหายไป เหลือเพียงเสียงสายลม กับหัวใจที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะที่สงบอีกครั้ง ฉันรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังไม่จบ ยังมีความมืดที่รอท้าทาย ยังมีความจริงที่อาจเจ็บปวด แต่ฉันก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะเมื่อฉันหันไปข้างๆ ฉันเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น จับมือฉันไว้แน่น ไม่ใช่เงามืดไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นเขาที่ฉันรักและเลือกจะเดินไปด้วยกัน และเมื่อก้าวแรกถูกวางลงบนผืนดิน ทุกอย่างที่หนักอึ้งในใจฉันก็คลายออก เหมือนประตูแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้ถูกเปิดขึ้น พร้อมให้ฉันและเขาเดินต่อไปสู่แสงสว่างที่รออยู่เบื้องหน้า